พระไตรปิฎกสบับหลวงภาษาไทยเล่มที่องพระสุตตันตปิฎกเล่มที่๑๔อังคุตรานิกายปันจกนิบาตสักกนิบาตสูตรสามเมตตาสูตร ขอสอง้อยแปดิบซฟังก่อนพิกษุปทั้งหลายถ้าเป็นเครื่องสลัสดออกคบประการถ้าเป็นเครื่องสลัสดออกคบประการนั่นเป็นอะนไรคือว่าพิกษุในทำปในยนี้ หากายังนี้ว่าเมตตาเจโตวิมุตติข้าพระเจ้าทำไม่เจญแล้วทำไม่ได้หลายแล้วทำไม่เป็นเหมือนดังงานพานะน่ะทำไม่เป็นที่ตั้งตั้งมันแล้วอบรมแล้วปารภงดีแล้วเจ้าวาพญาบาฏยังครอบงำจิตของข้าพระเจ้าอยู่เขานั่น พิสจทั้งหลายใ่ก้าวตักเตือนเขาว่าท่านผู้มีอายุ่าได้ก้าวอย่างนี้อย่าได้ก่าวตูพระผู้มีพระภาคการก้าวตูพระผู้มีพระภาคนั้นบดีเพราะว่าพระผู้มีพระภาคนั้นบบได้ทัดอย่างนี้ฟังก่อนท่านอาวุโส ข้อนั้นบอแม่ฐานะบอแมนโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเมื่อว่าเมตตาเจโตวิมุตติอันว่าภิกษุเจริญแล้วทำให้ได้หลายแล้วนั่นทำให้เหมือนดังงานทำให้เป็นที่ตั้งมั่นแล้วนั่นอบรมดีแล้วปรรภดีแล้วแต่ว่าพญาบาทจะครอบงำจิตของพญาบาทจะครอบงำจิตของเจ้าอยู่นั่น เพราะฉะนั้นข้อนั้นจึงบอกแมนฐานะที่จะเป็นไปได้โมเมนโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่าเมตตาเจตวิมุตนี่เป็นเครื่องชดออกซึ่งพยาบาทอีกประการหนึ่งพิจุณรณนทรอในนงไีนี่าะกาวอย่างนี้ว่ากรุณาเจโตวิมุตข้าพเจ้าเจริญแล้วจนถึงว่าปาร,รบดีแล้ว แต่ว่าวิสาตยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่เขานั่นอันพิกิตทั้งหลายได้เพิ่งกล่าวตักเตือนว่าท่านผู้มีอายุจะได้กล่าวอย่างนี้อย่าได้กล่าวตูพระภูมิพระภาคเพราะการกล่าวตูพระภูมิพระภาคบอดีเพราะพระภูมิพระภาคว่าได้เพิ่งกล่าวอย่างนี้ ฮังก้อนอาบุโสข้อนั้นบแมเนฐานะบรมโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะว่ากุณาเจโตมุตนั่นอันภิกสุจเจริญแล้วปร,รบดีแล้วนั่นต่ว่าวิอิงสาจะครอบงำพิดของเขานั่นเพราะฉะนั้นข้อนั้นบแมเนฐานะที่จะเป็นไปได้แลย เพราะว่ากรุณาเจโตวิมุตนีิเป็นเครื่องสะตอกซึ่งวิหิงสาอยู่แล้วอีกประการหนึ่งพิสูจน์ได้ทำในนี้กล่าวอย่างนี้ว่ามุทิตาเจโตวิมุตติง้นข้าพเจ้าเจริญแล้วท้าไม่ได้หลายแล้วนั่นจนถึงว่าปลารถดีแล้ว แต่ว่าอารติคือความบ่ยินดีด้วยยังครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่เขานั้นอันภิกษุทั้งหลายได้กล่าวตักเตือนว่าท่านภูม,มิโยุจะได้กล่าวอย่างนี้จะได้กล่าวตู้พระภูม,มพิพระภาคพระภูมิพภะภาคบ่ได้กล่าวอย่างนี้การกล่าวตู้พระภูม,มิพระภาคนั้นบ่ดีขังก้อนท่านอาบุโส ข้อนั้นบ่แมนฐานะที่จะเป็นไปได้ว่าแมนโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเมื่อว่ามุทิตาเจโตปิมุตอันภิกษุนั่นทำให้เจริญแล้วทำไห้ได้หลายแล้วทำให้เหมือนดังนา้ทำให้เหมือนทำให้ตั้งมั่นแล้วนั่นอบรมดีแล้วปรลรบใีแล้วนั่นแต่ว่า อารติจะครอบงาจิตของเขาอยู่เพราะฉะนั้นข้อนั้นจึงบ่เป็นฐานะที่จะมีได้เพราะว่ามุติตาเจโตบิมุตินี่เป็นเครื่องสะทอ,อกซึ่งอารติอยู่แล้วเป็นเครื่องสะทอ,อกซึ่งความบ่ย,ยินดีด้วยอีประกาศหนึ่งปิกซุในธรรมในนี่หาก่าอย่างนี้ว่าอุเบกขาเจโตบิมุต เอ้ข้าพเจ้านั่นจเจริญแล้วทำมาได้หลายแล้วนั่นจนถึงว่าปาร,รบดีแล้วก็เจ่วา่าราคะหนงครอบงำจิตของข้าพเจ้าอยู่เขานั่นอันภิกษุทั้งหลายได้ว่าก้าวตักเตือนว่าท่านผู้มียายญ่จะได้ก้าวอย่างนี้จะได้ก้าวตู้พระภูมิปะปากเพราะว่า การก้าวตูพระภูมิพระภาคนั่นบ่ดีเลยเพราะว่าพระภูมิพระภาคบอได้พึงตัดอย่างนี้ฟังก่อนอาวุโสข้อนั้นบ่เมน์ฐานะโมแมนโอกาสที่จะเป็นไปได้แล้เพราะวะ่าเมื่ออุเบขานั่นเมืมมม่ออุเบขาเจโตวิมุดอันภิกษุจเจริญแล้วทำให้มากแล้วจนถึงาระรบดีแล้วนั่น แต่ว่าราคะยังจะครอบงำจิตของเขาอยู่นั่นโว้เป็นฐานาที่จะเป็นไปได้เพราะว่าอุเบกขาเจโตมุตนินี้เป็นเครื่องสัดออกซึ่งราคะอยู่แล้วอีกประการหนึ่งภิกซูนในทำนายนี้ระก่าอย่างนี้ว่าอันนิมิตตา เจโตวิมุตคือเจโตวิมุตที่บ่มีนิมิตแยกว่าอันนี้มิตตาเจโตวิมุตที่ข้าพเจ้านั้นเจริญดีแล้วจนถึงว่าปาราบดีแล้วแต่ว่าวิญญาณของข้าพเจ้านั้นยังแสหานิมิตอยู่เขานั่นอันปริสู้ทั้งหลายได้ว่ากาวตักเตือนว่า ท่านผู้มีอายุอย่าได้กล่าอย่างนี้อย่าได้กก่าวตูวพระผู้มีพระภาคเพราะการกก่าวตูวพระผู้มีพระภาคนั้นบอดีเพราะว่าพระผู้มีพระภาคนั้นบ่ได้พึงตัดอย่างนี้องก์กอาวโุโสข้อนั้นบ่แมนน่นฐานะบ่แม่นโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเมื่อ อนิมิตตาเจตโตวิมุตอานภิษุเจริญแล้วปาร,รบกดีแล้วแต่ว่าวิญญาณของเขานั้นยังจะแสหานิมิตยอยู่นั่นว่าแม้นฐานะบ่เม่นโอกาสที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นข้อนั้นแล้วจึงเป็นไปบ่ได้เพราะว่าอนิมิตตาเจตโตวิมุตตินี่เป็นเครื่องสาัดออกซึ่งนิมิตทั้งผวงอยู่แล้ว อีกประการหนึ้งภิกษุนในธทําในนี้หาเก่าวอย่างนี้วาอัศมิมันอะของข้าพเจ้านั่นมดไปแล้วและข้าพเจ้ายอมบอกตามเห็นว่านี่เป็นเฮ้าข้าว่าลูกสอนคือความสงสัยเครือบแคง ยังคข้อมงงุมคิดของข้าพเจ้าอยู่เขานั่นอันเปรียบเทั้งหลายได้ว่ากล่าวตักเตือนว่า่านภูมิอายุ่ย่าได้กล่าวอย่างนี้อย่าได้กล่าวตู่พระภูมิพระภาคเพราะว่าการกล่าวตู่พระภูมีพระภาคนั้นว่าดีพระภูมีพระภาคบ่ได้พึงตัดอย่างนี้ งก้อนอาวุโสข้อนั้นบ่แม่นฐานะบ่แม่นโอกาสที่จะเป็นไปได้คือเมื่อว่าอัศมิมานาะของภิกษุนั้นหมดไปแล้วและเมื่อภิกษุบ่ตามเห็นอยู่ว่านี่เป็นเฮาจ่ว่าลูกสอนคือความสงสัยเครือ,อบแคลงยังจะครอ,อบงำจิตของ เขาอยู่นั่นเพราะฉะนั้นข้อนั้นจึงว่าเป็นฐานะที่จะเป็นไปได้เพราะอััตมักที่ถอนอัศมิมาณนะเพราะอาัตจักที่ถอนอัศมิมานะได้แล้วนี้เป็นเครื่องสลัดออกซึ่งลูกศรคือความ ระแวแงสงสัยความเกือบแค่งพ้องคอนุิจูทั้งหลายธาตุที่เป็นเครื่องสลัดออกโคกประกรันเป็นอย่างนี้แหละ